ข่าวดีค่ะทุกคน ใครที่กำลังมองหาธุรกิจใหม่ที่สร้างรายได้แบบไม่จำกัด แถมยังทำงานได้ทุกที่ทุกเวลา อย่างที่เขาว่าเริ่มต้นดีมีชัยไปกว่าครึ่ง แจนขอแนะนำ DNWPlatform แพลตฟอร์มอัจฉริยะที่จะทำให้คุณพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส ที่ผ่านมาหลายธุรกิจปรับเปลี่ยนระบบการทำงานเป็นแบบ work from home และ work from everywhere เพราะทำให้มีอิสรภาพทางการเงินและอิสรภาพทางด้านเวลา เปลี่ยนรูปแบบชีวิตเดิมๆ มาสร้างรายได้ในรูปแบบออนไลน์กันดีกว่าค่ะ
หนึ่ง Download แอปพลิเคชัน DNWPlatform สอง อัปเกรดตำแหน่งเพื่อรับค่าคอมมิชชั่น สาม เรียนรู้การใช้งานขยายแอปด้วยการแชร์ลิงก์ Affiliate แค่นี้คุณก็มีรายได้ง่ายๆ ผ่านแพลตฟอร์มแล้วค่ะ
ทั้งสะดวกสบายทันสมัย ไม่ต้องสต็อกสินค้า ไม่ต้องแพ็คของ ไม่ต้องจัดส่งของเองด้วยค่ะ สร้างรายได้ยุคใหม่ด้วยแพลตฟอร์มอัจฉริยะ DNWPlatform กันนะคะ มาดาวน์โหลดกันเยอะๆนะคะ